การส่งข้าวหอมมะลิไปจีน สายพันธุ์ข้าวหอมมะลิในไทย หนึ่ง ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เป็นพันธุ์ข้าวที่มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย เป็นพันธุ์ข้าวที่ปลูกที่อื่นได้ไม่ดีเท่ากับปลูกในไทย เป็นพันธุ์ข้าวที่ทำให้ชาวไทยเป็นสินค้าส่งออกที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เป็นพันธุ์ข้าวที่มีต้นกำเนิดจากจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นข้าวพันธุ์เบาที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์มาจากข้าวขาวดอกมะลิ ซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองที่พบและรู้จักกันในอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ด้วยคุณลักษณะอันโดดเด่นยามหุงข้าวกลิ่นจะหอมชวนให้รับประทานไม่เหมือนพันธุ์ข้าวใดในโลก สอง ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา เป็นพันธุ์ข้าวที่มาจากแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดในโลก นั่นก็คือที่ราบอันมีอาณาเขตกว้างขวางใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ที่เราเรียกกันว่าทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเมล็ดข้าวจะมีลักษณะยาวเรียว และเมล็ดไม่มีหางข้าว เมล็ดข้าวที่ผ่านการสีแล้วจะมีความเลื่อมมัน จมูกข้าวเล็ก เมื่อหุงแล้วจะมีกลิ่นหอมและนุ่ม จีนเป็นประเทศผู้บริโภคข้าวมากอันดับหนึ่งของโลก และจีนมีการนำเข้าข้าวมากอันดับหนึ่งของโลก จีนบริโภคข้าวมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านตัน แต่จีนผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการ จึงต้องนำเข้าข้าวจากต่างประเทศ ข้าวหอมมะลิไทยเป็นสินค้าเกษตรที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมสำหรับผู้บริโภคจีนชนชั้นกลางที่มีรายได้ดี โดยชาวจีนเรียกข้าวหอมมะลิไทยว่า ไท่กั๋วเซียงหมี่ แล้วทำไมการส่งออกข้าวหอมมะลิไทยไปจีนไม่ง่ายอย่างที่คิด เนื่องจากข้าวหอมมะลิเป็นสินค้าที่ทางการจีนมีการกำหนดกฎระเบียบเฉพาะในการนำเข้าและไม่ได้เปิดให้มีการนำเข้าอย่างเสรีเหมือนสินค้าทั่วไป ดังนั้นผู้ประกอบการไทยที่ต้องการส่งออกข้าวไทยไปจีน จะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจเงื่อนไขในการนำเข้าข้าวของจีนอย่างถูกต้อง รัฐบาลจีนได้มีการกำหนดโควตาภาษีในการนำเข้าข้าว โดยคณะกรรมการเพื่อการปฏิรูปและพัฒนาชาติเป็นผู้ดูแลในการจัดสรรโควตา และได้แบ่งโควตาร้อยละห้าสิบ จัดสรรให้แก่รัฐวิสาหกิจด้านการค้าของจีน คือกลุ่ม ซี โอ เอฟ ซี โอ ซึ่งเป็นตัวกลางในการติดต่อกับบริษัทต่างประเทศ และจัดสรรโควตาที่เหลืออีกร้อยละห้าสิบ ให้แก่เอกชนที่มีคุณสมบัติตามที่คณะกรรมการ เอ็น ดี อาร์ ซี กำหนด
ในการนำเข้าข้าวของจีนภายใต้โควตาภาษี ยังได้แบ่งเป็นภาษีในโควตาอัตราร้อยละหนึ่งและอัตราภาษีนำเข้านอกโควตาที่สูงถึงร้อยละหกสิบห้า ทั้งนี้คณะกรรมการพิกัดศุลกากร นำเข้าส่งออกของจีนได้มีการปรับลดภาษีนอกโควตาสำหรับสินค้าปลายข้าวลงเหลือร้อยละสิบ และด้วยการนำระบบโควตานำเข้าข้าวจากต่างประเทศมาใช้ของทางการจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จีนประกาศโควตาการนำเข้าข้าวจากต่างประเทศในปริมาณ ห้าจุดสามสอง ล้านตัน และได้แบ่งโควตาการนำเข้าข้าวออกเป็นข้าวเมล็ดยาวและเมล็ดสั้นอย่างละครึ่ง หรือมีโควตานำเข้าอย่างละประมาณ สองจุดหก ล้านตัน ในส่วนนี้ข้าวหอมมะลิจากไทยจัดเป็นประเภท ข้าวเมล็ดยาว และในส่วนของโควต้าดังกล่าวยังได้แบ่งเป็นส่วนที่ให้เอกชนจีนสามารถ นำเข้าข้าวอย่างเสรีได้ประมาณ หนึ่ง ล้านตัน ในจำนวนนี้มีสัดส่วนของข้าวไทยที่ส่งออกไปจีนภายใต้โควต้าอยู่ประมาณร้อยละยี่สิบ ซึ่งสะท้อนโอกาสที่จะมีการขยายการส่งออกข้าวหอมมะลิไทยไปเติมเต็มส่วนที่มีโควต้านำเข้าเหลืออยู่ นอกจากนี้ข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพจากไทยเป็นที่ยอมรับในตลาดจีน และมีรสชาติอร่อยกว่าข้าวที่ปลูกในจีนเอง ที่มีเมล็ดค่อนข้างแข็งและคุณภาพต่ำ เงื่อนไขอื่นๆในการส่งออกข้าวไปจีน รัฐบาลจีนได้กำหนดให้สินค้าในหมวดธัญพืช เช่น ข้าวที่จะส่งออกไปจีนจะต้องปฏิบัติตาม มาตรการตรวจสอบและกักกันโรคสำหรับสินค้าธัญพืช นำเข้าและส่งออก ซึ่งการนำมาตรฐานด้านสุขอนามัยมาใช้ของทางการจีนนั้น ทำให้สินค้าข้าวที่จะส่งออกไปจีน จะต้องผ่านการตรวจสอบข้อกำหนดของจีนนั่นเอง ในกรณีการส่งออกข้าวไทยไปจีนได้มีข้อตกลงเรียกว่าพิธีสารว่าด้วยข้อกำหนดด้านสุขอนามัยและสุขอนามัยพืชสำหรับการส่งออกข้าวจากไทยไปจีน ซึ่งทำขึ้นระหว่างหน่วยงานควบคุมคุณภาพและตรวจสอบและกักกันโรคแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือ เอ คิว เอส ไอ คิว ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านมาตรฐานที่สำคัญเทียบเท่ากระทรวงของจีนที่มีหน้าที่หลักในการตรวจสอบ กักกันในการรับรองสินค้าที่จะนำเข้าส่งออกของจีน และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แห่งประเทศไทย โดยเป็นพิธีสารไทย จีน ว่าด้วยเรื่องข้าวไทยที่ส่งออกไปประเทศจีน ที่จะต้องสอดคล้องกับข้อกำหนดการตรวจสอบด้านสุขอนามัยและกักกันโรคสินค้าข้าวที่นำเข้าจากประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ปัญหาและอุปสรรค ในด้านกฎระเบียบ จีนมีความพยายามที่จะควบคุมการนำเข้าข้าวตั้งแต่ประเทศต้นทางจนถึงปลายทาง โดยจีนกำหนดให้ต้นทางของข้าวที่ส่งออกมายังจีนต้องมาจากผู้ผลิตแปรรูปส่งออกข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงาน เอ คิว เอส ไอ คิว เท่านั้น และต้องผ่านการตรวจสอบจาก เซอร์เวย์ ที่กำหนดเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานข้าวจีนด้วย ในส่วนของการที่จะได้ขึ้นทะเบียนจาก เอ คิว เอส ไอ คิว พบว่ามีขั้นตอนที่ซับซ้อนและยุ่งยาก เนื่องจาก เอ คิว เอส ไอ คิว จะทำการตรวจสอบเอกสารและลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ผลิต แปรรูปเก็บรักษาข้าวให้เป็นไปตามมาตรฐานที่จีนกำหนด จึงจะผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับการขึ้นทะเบียน นอกเหนือจากเงื่อนไขในด้านกฎระเบียบที่เข้มงวดของทางการจีนแล้ว ในแง่การแข่งขันของข้าวไทยในตลาดจีน พบว่าข้าวจากเวียดนามในจีนเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น และกระทบส่วนแบ่งการตลาดของข้าวไทยในจีนเริ่มลดลง เนื่องจากข้าวจากเวียดนามมีราคาถูกกว่า เริ่มเข้ามาทำตลาดในจีน นอกจากนี้ ข้าวไทยยังประสบกับปัญหาการถูกปลอมปน จนกระทบชื่อเสียงของข้าวไทย เนื่องจากมีการปลอมปนข้าวไทยกับข้าวขาวชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเข้าข้าวบรรจุกระสอบมาผสมและใส่บรรจุภัณฑ์ใหม่ในจีน และอ้างชื่อข้าวไทย จนทำให้เกิดความเสียหายขึ้น โอกาสและแนวทางการแก้ปัญหา ในการส่งเสริมให้ข้าวหอมมะลิไทยได้ขายตลาดในจีน นอกจากจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางการจีนอย่างเคร่งครัดแล้ว จำเป็นต้องทำการตลาดส่งเสริมภาพลักษณ์ของข้าวหอมมะลิ และเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายและพัฒนาสินค้าของข้าวหอมมะลิไทยที่มีคุณภาพ สำหรับช่องทางในการกระจายสินค้าในตลาดจีน แบ่งเป็น สาม ช่องทางหลัก ได้แก่ หนึ่ง ช่องทางผ่านโมเดิร์นเทรด เช่น ซูเปอร์มาร์เก็ต สอง ช่องทางผ่านร้านค้าโชห่วยทั่วไป สาม ช่องทางผ่านร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเป็นที่นิยมของคนจีนรุ่นใหม่ สำหรับกรณีตัวอย่างของธุรกิจเอกชนไทย ที่ประสบความสำเร็จในการทำตลาดข้าวหอมมะลิไทยในจีน ด้วยการสร้างตราสินค้าคุณภาพ และมีช่องทางผ่านร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเป็นที่นิยมของคนจีนรุ่นใหม่ ได้แก่ บริษัท ล็อกซเล่ย์ อินเตอร์เทรด กว่างโจว จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัท ล็อกซเล่ย์ จำกัด มหาชน ได้เข้าไปประกอบกิจการในจีนเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าไทย และสามารถพัฒนาตราสินค้าของข้าวหอมมะลิจากประเทศไทย เพื่อไปขายในประเทศจีน ภายใต้ชื่อแบรนด์ จินลี่เหลียน หรือ โกลเด้นโลตัส และเน้นกระจายช่องทางการขายในตลาดจีนผ่านร้านค้าที่อยู่ในสถานีบริการน้ำมันซิโนเปค ชื่อ อีซี่จอย ซึ่งในปัจจุบันมีร้านอีซี่จอยเปิดบริการในสถานบริการน้ำมันซิโนเปคมากกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน สาขาทั่วประเทศจีน แม้ว่าข้าวหอมมะลิไทยจะเป็นที่นิยมในตลาดจีน และมีศักยภาพในการขยายการส่งออกไปจีนภายใต้ระบบโควตาภาษีที่กำหนดโดยทางการจีน อย่างไรก็ดี ด้วยความซับซ้อนของตลาดจีน และมีการแข่งขันอย่างรุนแรง จึงจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างจริงจัง และศึกษากฎระเบียบให้ถ่องแท้ ก่อนจะตัดสินใจส่งออกข้าวหอมมะลิไทยไปรุกตลาดจีน อีกทั้งยังต้องมีพันธมิตรหรือคู่ค้าในจีนที่เชื่อถือได้ และมีกลยุทธ์การตลาดที่ทันสมัยในการเจาะกลุ่มผู้บริโภคจีน เช่น การค้าผ่านระบบออนไลน์จีน ที่สำคัญต้องมีความตื่นตัว คอยติดตามวิเคราะห์ข้อมูลและการตรวจสอบกฎระเบียบต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว